สวัสดีจ้ะเราเป็ดหัวเน่าไปร้อยใหม่แล้วติดเชื้อเลยเป็นสิวเน่าทั้งหน้าอืมแย่ yeah. เคสนี้หมอไม่เคยเจอเลยเนะี่ยไม่เชื่อก็ลองดูหน้าตัวเองดูมีทางเดียวที่จะหายนะคะคือตัดหัวทิ้งเลยโอ้โหหมอคนไหนไมันพูดคะแม่น <c oughs> ขนาดแม่ยังกลัวฉันเลยอะ จากคนที่เคยมีแต่คนมองด้วยความชื่นชมกลายเป็นถูกมองด้วยท่าทางหวาดกลัวพี่แมทเออะเออยหยุดหยุดหยุดเลยในเมื่อหนีปัญหาไม่ได้ก็ต้องทําใจยอมรับและหาทางอยู่กับมันให้ได้แต่หัวเน่าลองไปรักษาหน้ากับอาจารย์หมอสัตดามั้ยกะเปิดคลินิกอยู่ที่พิษณุโลกไนงะพิษณุโลกเหรออาจารย์หมอที่พิษณุโลกอะ่ะเขาเก่งมากลูกอยากสมัครเรียนนะคะ โอ้ตึกก็เก่าแอร์ก็ไม่มีแถมผีหรือเปล่าก็ไม่รู้มีน้ำหยดใส่ชันนะ่ะไหวแน่เหรอคะบางทีนะการที่หน้าเน่าๆแบบนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรดีๆก็ได้นะคะนจอามาโอ,โอ้นี่คนเหรอเนี่ยทำไมหล่อได้ขนาดนี้อฮัลโหล ดีอ่ะจะมาได้ทันนละตุ่ที่ใช่พี่รหัสหยูหรือเปล่าคะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรโหดโคตรปากหมาและโคตรจนซื้อใหม่ทหรดโอ้โหนิชอมได้มันแค่หลุดเหงทำหนีงานเนี่ยบอกไปว่าจำไม่หมดหรอกคนจนก็อย่างนี้นิดเดียวนิดเดียวออกไปเลยดิทำไมไม่มาเข็นเองล่าแสนรูหูตู มีคนมาแอบชอบก็ยังไม่รู้ตัวอีกน่ารักมันมีอ,อ่ะพี่เขาหน้าตาดีขนาดนั้นนะค่ะหนูหน้าเละแบบเนี้ยเขาไม่มาชอบหนูหรอกค่ะความจริงก็คือว่าพี่ชอบน้องคนหล่อแล้วก็ผู้หญิงขี้เละมันไม่มีทางเป็นจริงได้เลยอะต่อให้น้องจะมองว่าตัวเองไม่สวยหรือว่าไม่ดี แต่พี่เห็นแล้วว่าข้างในของน้องอะ่ะสวยมากบางทีความรักอะ่ะไม่ต้องใช้สมองมากก็ได้ลองใช้ใจดูสิ